ดาบสังหาร
Sword of Annihilation.
ภาคฉางอัน สิบเทศกาลเลือด ค่ำคืนที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงโคมพร่างพรายราวหมู่ดาวทั้งปวงถูกชักลงมาโลดแล่นบนแผ่นดินเมืองฉางอันสว่างไสวสวยงามที่สุดแห่งรอบปีผู้คนแต่งกายงดงามแห่กันมาชมโคมไฟและกายกรรมในลานพิธีหลักทว่าภายใต้ความบันเทิงกลับซ่อนคมดาบและเพลิงมรณะ เสียงดนตรีและเสียงหัวเราะขาดสะบั้นลงเมื่อนักกายกรรมสวมหน้ากากพลันกระโจนออกจากเวทีดาบและหอกสั้นที่ซ่อนมาถูกชักออกพร้อมเพรียงเป้าหมายไม่ใช่การแสดงอีกต่อไปหากคือชีวิตขององค์รัชทายาทที่ประทับอยู่ท่ามกลางขุนนาง ทันทีที่โลหะปะทะกันเสียงฆ้องกลองแห่งงานรื่นเริงพลันกลายเป็นสัญญาณแห่งหายนะ นักฆ่ากลุ่มอื่นที่ซ่อนตัวอยู่ตามหอสังเกตการจุดระเบิดดินประสิวขึ้นพร้อมกันเปลวเพลิงกระจายสะบั้นเสียงระเบิดดังสถานจนพื้นหินสั่นสะเทือนหอสังเกตการหลายแห่งทรุดตัวลงไฟลุกท่วมเหมือนเสาหลักเพลิงกลางคืน โคมไฟที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขพลันร่วงหล่นลงมาจากเชือกและเสาสูงตกกระทบหลังคาไม้และผ้าแพรของร้านค้าเกิดเป็นทะเลเพลิงลามไปทั่วตลาด เสียงกรีดร้องดังแข่งกับเสียงระเบิดผู้คนวิ่งหนีตายชนกันระเนระนาดเด็กหลงร้องหาแม่หญิงสาวสะดุดล้มกลางฝูงชนชายแกถูกไฟคลอกจนวิ่งไม่ทันผู้คนบางกลุ่มถูกไฟโคมร่วงลงใส่เสื้อผ้าไหมลุกติดเพลิงราวกับหุ่นไฟ องครักษ์ตะโกน ปกป้ององค์รัชทายาท วงล้อมโล่และดาบถูกตั้งขึ้น องค์รัชทายาทกับเหล่าขุนนางถูกล้อมอยู่กลางวงพวกนักฆ่าสวมหน้ากากมังกรหงไฟสิงโตต่างฟันดาบเข้าใส่โดยไร้ปราณี เหล่าองครักษ์ในชุดเกราะทองชักกระบี่ยาวก่อตัวเป็นกำแพงมนุษย์รับคมดาบระลอกแรกเสียงเหล็กกระทบเหล็กดังปะทะระงม ผู้คนแตกตื่นหลบหนีขุนนางหลายคนเลือดสาดกระเซ็นลงบนพื้นหินเย็น สามหน้ากากพุ่งเข้าโจมตีองค์รัชทายาทพร้อมกันแต่ทันใดนั้นก็ช็อกกระเด็นออกมาหมด เพราะจากเงามืดยอดฝีมือราชสำนักทั้งสองคนก้าวออกมาป้องกันรัชทายาทคนหนึ่งถือกระบี่อีกคนถือทวน เซียนกระบี่เซียนทวน เหล่านักฆ่าตกใจไม่คิดว่ารัชทายาทจะมียอดฝีมือถึงสองคนคอยปกป้อง ทันใดนั้นก็มีนักฆ่าขึ้นมาห้าคนคนหนึ่งถือดาบซามูไรคนที่สองถึงสามถือมีดสั้นสองคมคนที่สี่ถือไม้ยาวๆคนที่ห้าชูกระบี่พร้อมแทง ใช่แล้วพวกเขาคือนักฆ่าที่อยู่ในร้านแพะตุ๋น ซามูไรดวลหนึ่งถึงหนึ่งกับเซียนกระบี่หญิงฝรั่งถือดาบและชายอียิปต์ถือไม้สู้กับเซียนทวน อาหรับทั้งสองคนนั้นสู้กับองครักษ์ แม้ระดับเซียนกระบี่กับเซียนทวนก็ยังตึงมือมากๆวิชานักฆ่าพวกนี้ช่างแปลกใหม่แตกต่างจากวิชายุทธภพมากนัก โดยเฉพาะนักดาบญี่ปุ่นนั่นดาบของเขาราวกับปีศาจที่มีชีวิตรังสีอำมหิตรุนแรงมาก ด้านเซียนทวนก็ตกในใจการต่อสู้แบบลาวดัดเราเดสเตรซ่าของนักดาบหญิงสเปนผู้นี้และวิชาต่อสู้แบบทาทิพย์ของชายอียิปต์หลับตาแม้วินาทีไม่ได้เลยมิเช่นนั้นข้าคงเหลือแต่ชื่อฝากไว้ในยุทธภพ ทันใดนั้นหญิงชาวบ้านท่าทางธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเดินขึ้นมารอยยิ้มของเธอจดจำได้ง่าย เธอคือเจ้าของร้านแพตุนนั่นเองเธอเดินท่าทางสบายๆไปหากลุ่มทหารเกราะทองคำที่ตั้งโล่ล้อมองค์รัชทายาท ตูมหมัดเดียวทหารกระเด็นพร้อมโล่ ตูมเข่ากระแทกเกราะจนยุบทหารเกราะทองที่ถือโล่กระอักเลือด วิชาหมัดมวยแห่งอโยธยาขุนนางคนหนึ่งอุทานรัชทายาทสนใจหันมาขุนนางจึงอธิบาย มันคล้ายๆอรหันต์ทองคำแต่เป็นวิชาต่อสู้ไม่ใช่ป้องกันใช้หมัดศอกเข่าเท้าเป็นอาวุธสังหารคนได้พยะคะ เมื่อโล่ป้องกันมีช่องโหว่แล้วหน้ากากสัตว์ทั้งสามก็ถือโอกาสกระโจนเข้าหมายหมายจะปลิดชีวิตรัชทายาท ทันใดนั้น หมอกควันไฟเบื้องบนแตกกระจายแสงจันทร์ฉายส่องลงมาเงาร่างหนึ่งร่วงหล่นลงจากฟากฟ้าอย่างสง่างามไปเย่หลิงปรากฏกายกลางสมรภูมิในชุดขาวสะบัดปลิวราวเทพเซียนผู้พเนจรมาจากแดนสวรรค์ ในมือเขามีเพียงตะเกียบคู่ไม้ไผ่ที่กำไว้แน่นเมื่อฝีเท้าแตะพื้นหินเย็นเพียงพลิกข้อมือวูบเดียวเส้นแสงจันทร์สะท้อนกับปลายตะเกียบแล่นวาบดุจประกายกระบี่ นักฆ่าสามคนที่สวมหน้ากากสัตว์ถูกชายชุดขาวแซ่ไปเคลื่อนไหวรวดเร็วดั่งสายลมเข้าปะทะ เสียงชัวชัวของตะเกียบกระทบอาวุธดังกังวานไม่ต่างจากเหล็กกล้าการรุกไล่ที่ดุดันพลันกลับตาลปัตรนักฆ่าทั้งสามถูกผลักถอยร่นออกมาสิบเก้า ท่ามกลางเสียงตะลึงงันองค์รัชทายาทที่ถูกล้อมไว้พลันหันมองสายตาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ แม้แต่เซียนกระบี่ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งยืนกำกระบี่อยู่ไม่ไกลยังชะงักหันมาเพ่งมองร่างเด็กหนุ่มชุดขาวผู้นี้ดวงตาเผยประกายทันที เอาดาบข้าไป เซียนกระบี่ขว้างดาบสำรองข้างเอวให้เย่หลิงหลิงรับดาบนั้นและเริ่มเพลงดาบไม้ตายของเขา เพลงกระบี่จันทรา ดาบจากมือขวาค่อยๆวาดเป็นวงกลมราวดวงจันทร์ดาบค่อยๆหมุนวนเลื่อนๆไปสู่มือซ้าย เพียงดาบถึงมือซ้ายศีรษะนักฆ่าหน้ากากทั้งสามคนก็หลุดลงกับพื้นนับได้หนึ่งนาทีถึงจะมีเลือดพุ่งออกจากคอ นี่มันเพลงดาบอะไรกัน องค์ชายเซียนกระบี่และนักฆ่าที่เหลือตกตะลึงโดยเฉพาะซามูไรเขาใส่ยยิ้มดีใจที่ได้เจอยอดฝีมือและกระหายที่จะต่อสู้ด้วย เย่หลิงตวัดดาบลงนี่คือโทษที่พวกเจ้าฆ่าเด็ก เย่หลิงปักดาบลงกับพื้นและจะเดินจากไป ช้าก่อน ทั้งองค์รัชทายาทและเจ๊ร้านแพตุนพุทธพร้อมกันจนต้องเหลียวหน้ามามองกัน เจ้าจะไปทั้งอย่างนี้ไม่ได้นะ รัชทายาทกล่าว เสร็จธุระข้าแล้ว เย่หลิงมองด้วยสายตาไม่ยินดีและก้าวเดินต่ออีกเพียงสองก้าว ตูม เจ๊ร้านแพตุนฟาดส้นเท้าลงแรงมากจนพื้นแตกกระจายเยหวินโดนสะเก็ดที่แขนซ้ายทำให้มีเลือดออกนิดหน่อย เจ้าเป็นใคร เขาก็คือหลิงหลิงผู้น่ารักไงล่ะมาแล้วเจ้าเลี่ยหยางจอมกวนเดินตามมาทันแล้วจ้า เลี่ยหยางทำจมูกฟุตฟิตฟิตแบบกวนๆทำไมแถวนี้เหม็นสาบอีแอบจังจะเป็นเพศอะไรก็ไม่กล้าเปิดเผยหรือไง เสียวหัวเราะดังลั่นจากเจ๊เจ้าของร้านเธอดึงหน้ากากออกทันใดนั้นร่างกายมีการกดรัดตัวเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อกลายเป็นหนุ่มหล่อคมเข้มผิวสีน้ำผึ้ง เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าเป็นผู้ชาย เพราะข้าดมกลิ่นสาวๆมาเยอะไงแต่เจ้าไม่มีกลิ่นนั้น งั้นพวกเจ้าก็ตายพร้อมกับรัชทายาทที่นี่ให้หมด เลี่ยหยางยักคิ้วยิ้มกวนตีนแล้วกลุ่มนักชายชุดดำมากมายก็โผล่ออกมาใช่แล้วเขาจุดพลุเรียกพวกเดียวกันออกมาช่วยนำโดยลุงเขา สถานการณ์กลับตาลปัตรกลุ่มนักฆ่าหลายๆคนถูกเหล่าชายชุดดำที่มาใหม่ใช้ประโยชน์จากความเป็นเจ้าถิ่นสังหารลงอย่างง่ายดาย ไอ้หล่อนักมวยกัดฟันกรอดมองใบหน้าที่เย็นชาของเย่หลิงและหน้ายิ้มกวนตีนของเลี่ยหยาง ข้าจะจดจำหน้าพวกเจ้าสองคนไว้ ไปเสียงถิวปากสั่งถอยอย่างไม่พอใจเพียงไม่นานทุกคนก็หายไปกับเปลวไฟและซากงานที่พังพินาศชายชุดดำก็หายไปราวกับเงาด้วยเช่นกัน ไปเย่หลิงคำนับองค์รัชทายาทแล้วจับเอวเลี่ยหยางพวกเขาใช้วิชาตัวเบากระโดดขึ้นฟ้าหายไปอย่างรวดเร็ว เหลือทิ้งไว้แต่ใบหน้าองค์รัชทายาทที่สงสัยว่าผู้มีพระคุณชุดขาวเป็นใคร เพลงดาบที่คล้ายพระจันทร์นั่นอายุเพียงเท่านี้เขาต้องเป็นอัจฉริยะเซียนกระบี่กล่าวต่อองค์ชาย ชุดขาวขาวไป กระหม่อมเคยได้ยินว่าสกุลไปตอนมีนี้บุตรหลานคนหนึ่งเป็นกระบี่อัจฉริยะในรอบร้อยปีพยาคะขุนนางคนหนึ่งทูล เขาคือสามีน้องหญิง น้องเขยข้า องค์รัชทายาทมองขึ้นฟ้าที่มีโคมบางส่วนยังลอยขึ้นฟ้าไปไกล ท้ายตอน เดี๋ยวเดี๋ยวหลิงหลิงขอดูแขนเจ้าหน่อยเลี่ยหยางไม่รอบคำตอบเขาจับแขนซ้ายเย่หลิงขึ้นมา พบว่าที่ผิวมีรอยแผลเล็กๆมีเลือดออกนิดหน่อย เลี่ยหยางฉีกชายเสื้อออกมาแล้วรีบมัดปากแผลให้เย่หลิงแล้วเป่าฟู่ฟู่ลงตรงแขน เพียงหายหาย